จะเปิด ใช้ลิชชี่เปิด Ford Ranger นะครับ ประตูล็อกอยู่ฮะ
เหมือนพ่อกับลูกเลยว่ะ หรือไม่ก็หลานกับลุง ลุงเล็กฮะ
ครับ
ลุงเล็กมือโคตรนิ่มฮะ ลุงเล็กหัวเถิกฮะ ใช่ เฮ้ย
ออกแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงบ้าจริงเลย ไม่เห็นกับตาไม่เชื่อเนี่ย
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ขยับกุญแจดิขยับกุญแจขยับกุญแจขยับกุญแจ
ขยับมาปล่อยเหรอ
ขยับได้ชี้ขยับได้ชี้ดิขยับได้ชี้ โอ้ยเป็นไงบ้างฮะมันอ่อนไม่ภูมิใจไหม
ครับ
ยากไหมฮะยากไหม
เอ่อไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ
โอ้ยวันนี้ ผมไม่น่าเชื่อเลย นี่แล้วเด็กน้อยเราล่ะ
ครับยังเปิดยังเปิดไม่ออกเลยครับ
เดี๋ยวเราจะเดินเดินตามผู้ใหญ่มาไม่กันนะ
ใช่ครับผม
โอเคสู้ๆอ่ะ
ครับ
ขอบคุณมาก
อ่ะยศยศล็อกรถ ยศ
ยศยศล็อกรถล็อกรถ ล็อกรถเลยล็อกรถ
อ่ะ อ่ะวันนี้ค่อยๆลอง